ฮัลโหลมาสวัสดีกันนะคะลูกค้านะคะ ยามเย็นๆแดด ร่มลมตกนิดๆนะคะ ลูกค้านะคะ มานิชาจะพามาชมอ่าบันไดนะคะ ชุดนี้นะคะ จะเป็นบันไดสักนะคะ ลูกค้าชุดอ่าสักทองเก่านะคะ ลูกค้าชุดนี้นะคะ อ่าจะอยู่ที่หน้าเก้านะคะ ลูกค้า หน้าเก้ายาวเอ่อเมตรหนึ่งนะคะสำหรับชุดนี้นะยาวหนึ่งเมตรนะคะ มีทั้งหมดอยู่เก้าขั้นนะคะ ลูกค้านะ มีทั้งหมดอยู่เก้าขั้น แล้วก็อ่ามีชุดสั้นอยู่สามนะคะ เขาจะเป็นแบบ บันไดแบบชานพักนะคะ ลูกค้านะชุดนี้นะคะ จะเป็นบ้านแบบบันไดชานพักเนาะแล้วก็แม่บันไดก็คือสักนะคะ ลูกค้าดูนะคะสัก นี่นะคะ ลายสักสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ นี่มาดูลายสักกันนะคะสำหรับแม่บันไดนะคะ จะเป็นลายสักเนาะสวยๆอ่า หนาสองนิ้วเลยนะคะ ลูกค้าหน้าหกนะคะ อ่าส่วนความหนาของบันไดก็จะอยู่ที่สามเซนนะคะ แล้วก็นิ้วกว่าบ้างอย่างเงี้ยนะคะ คือความหนาเขาไม่เท่ากันนะคะสำหรับบันไดชุดนี้นะคะ อ่า นิชาจะเหมานะคะ ลูกค้านะ อ่าเหมาเหมาถูกเลยนะคะสำหรับบันไดนะคะ จะได้ไม่เกะกะพื้นที่นะคะ อ่ะแล้วก็มามีบันไดชุดที่สองนะคะ ลูกค้า นี่นะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ชุดนี้คือ เอ่อค่อนข้างอ่าสวยอยู่นะคะสำหรับสักชุดนี้นะคะ จะอยู่ที่หน้าสิบนะคะ ลูกค้านะ หน้าสิบยาวอยู่ที่อ่า สิบนะคะ หน้าสิบอ่ายาวเมตรสามสิบอ่ามีทั้งหมดอยู่ที่สิบเอ็ดขั้นนะคะ ลูกค้ารวม ขั้นแรกนี้ด้วยนะขั้นแรกจะจะความยาวไม่ถึงอ่าไม่ถึงเมตรสามสิบนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณเมตรยี่สิบห้าอะไรประมาณนี้นะเป็นจะเป็นขั้นแรกของเขานะคะ อ่านอกนั้นก็จะยาวเท่ากันนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ บันไดสักนะคะ ไปใกล้ๆกันไหม นะคะ ลูกค้านะ อ่านี่นะคะลวดลายใกล้ๆนะคะ อ่าลายสักนะคะลูกค้า ครับ ครับว่า เออเออเออเอาไปเลยไปเลย แล้วก็ อ่ารู้สึกว่าจะมีอ่า บางขั้นนะคะบางขั้นให้พร้อมเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ รู้สึกว่าจะค่อนข้างจะ เอ่อ ค่อนข้างจะ สวยนะคะ เพราะว่ามีครบชุดนะคะ มีบางขั้นให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ จะมีชุดเล็กก็คือชุดนี้นะคะ เขาจะมีแบบว่า อ่าชั้นพักบันไดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะมีชุดเล็กอยู่ที่ห้าขั้นนะคะ ลูกค้านะ มีชานพักบันไดนะคะ นี่นะคะสำหรับชุดนี้นะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ สักชุดนี้คือคือสวยนะคะ ความหนาก็อยู่ที่สามเซนเลยนะคะสำหรับ ความหนานะคะ ความหนาของเขาก็คือสามเซนนะคะ สักชุดนี้สวยนะคะ ชุดนี้ลูกค้าท่านใดสนใจก็คือจัดกันได้เลยนะคะสำหรับ อ่าสักสองชุดที่เมื่อกี้ที่นิชาถ่ายให้ดูนะคะ อ่ะนิชาขายแค่ สามพันห้านะคะสองชุดนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งตรงนู้นนะคะสักนะคะเราขายกันแค่สามพันห้าเนาะ ลูกค้าอยากได้ก็มาจัดได้เลยนะคะถูกๆนะคะลูกค้านะ อ่าชุดนี้สองชุดนี้สามพันห้านะคะสำหรับสักนะคะ อ่าแล้วก็มาชุดนี้นะคะลูกค้า ชุดนี้จะเป็นมะค่านะคะลูกค้านะ มะค่าแล้วก็เต็งนะคะลูกค้า นี่นะคะ มะค่าแล้วก็เต็งส่วนมากหน้าก็จะอยู่ประมาณหน้าเจ็ดหน้าแปดนะคะลูกค้านะ สำหรับขั้นนะคะ สำหรับขั้นนะคะสำหรับแม่สวยมากๆเลยนะคะแม่หนาสองนิ้วเลยนะคะลูกค้า หน้าเก้านะคะสำหรับแม่นี่นะคะแม่มะค่านะคะ แม่จะอยู่ที่หน้าแปดหน้าเก้าหมดเลยนะคะหน้าเจ็ดนะคะสำหรับแม่นะคะ แต่ว่าลูกบันไดอาจจะเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะลูกค้านะเล็กแล้วก็ อ่า มีสวยอยู่ทุกอันนะที่จริงนะคะมีอันนี้ที่ไม่สวยนะอันนี้เป็นเป็นสักนะคะลูกค้า แต่อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเราขายกันถูกๆนะคะจะมีทั้งหมดอยู่ห้าชุดนะลูกค้านะ ชุดนี้นะคะแล้วก็ชุดนี้ก็จะเป็นชานพักแบบว่าบันไดแบบ สี่ขั้นนะคะบันได บันไดชานพักแบบว่าเตี้ยๆนะคะลูกค้านะ อ่าทั้งหมดก็จะมีอยู่อ่าหนึ่งสอง สาม สี่นะคะ แล้วก็ห้าชุดกับชุดไม้สักที่ว่าไม่ค่อยสวยคือตรงนี้คือห้าชุดนะคะลูกค้านะ นี่ชุดนี้นะคะ อ่ะ นิชามาจัดแบบว่าเหมากันเลยก็ได้ค่ะเหมาพร้อมสักสองชุดนั้นนะคะ เหมาพร้อมสักสองชุดนั้นไปเลยก็คือเอ่อ หกพันอ่ะลูกค้า เหมาหมดเนี่ยเอาแค่หกพันนะลูกค้า มีสักสองชุดนะคะลูกค้านะนี่นะคะสักสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะอันนี้คือไม้สักแล้วก็มีบางขั้นให้พร้อมเลยนะคะลูกค้า ชุดนี้จะได้แบบว่ามาตรฐานแล้วแบบว่า ครบชุดของเขาเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะมีบางขั้นด้วยนะคะลูกค้า สำหรับลูกค้าที่ต้องการเอาไปแบบว่า ไม่ต้องไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ก็คือก็คือใช้ได้เลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะสำหรับสักชุดนี้นะคะนี่นะคะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะมีบางขั้นให้พร้อมนะคะลูกค้านะ นี่นะคะโคตรสวยเลยนะคะจริงๆแล้ว นี่นะคะ สวยสวยมากเลยค่ะชุดนี้เอ่อ เราจัดเหมาไปหมดเลยก็ได้นะคะถ้าจัดเหมาไปหมดก็คือ หกพัน นะคะลูกค้า แต่ถ้าเอาแต่สัก สักสองชุดนี้นิชาขอ สามพันห้าร้อย นะคะราคาไม่ไม่ลดนะคะลูกค้าสักเนาะอันนี้ก็ถูกมากแล้วนะคะ สำหรับสักสองชุดก็คือ สามพันห้าร้อย ถ้าเหมาหมด หกพัน นะคะลูกค้านะ เหมาหมดเลย หกพัน จะได้ไม่มะค่านะคะส่วนมากจะเป็นมะค่านะคะ บันไดชุดนี้จะเป็นมะค่าแล้วก็เต็งนะคะ สวยๆเลยนะคะลูกค้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ ทักนิชาทักนิชามาได้นะคะสำหรับ อ่าไม้สักนะคะแล้วก็ไม้เต็งนะคะ นี่นะคะเราดูนี่นะคะนี่เลยนะคะทั้งหมดนี่เลยนะคะ หกพัน จะได้ไปอยู่ที่ อ่ เจ็ดชุดเลยนะคะ ลูกค้านะหกพันคือเจ็ดชุดนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า อ่ะ จัดได้จัดเลยนะคะ ลูกค้านะ ขอบคุณมากๆค่ะโทรหานิชาได้นะคะ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า นะคะ ลูกค้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้นิชาด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแบบว่าได้ไม้แบบ ได้ไม้ดีๆ ถูกๆไปนะคะ ลูกค้านะคะ อ่าขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ